สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณนุกในช่องครูนุกสอนเลขอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนุกจะมาแนะนำวิธีการทำใบงานหรือว่าแบบทดสอบใน Likeworksheets เช่นเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นรูปแบบลากและก็วางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าวิธีการทำอย่างไร แต่ก่อนจะไปครูนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ครูนุกสอนเลขด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้คุณครูทุกท่านล็อกอินเข้ามาใน Likeworksheets นะคะ ถ้าคุณครูท่านใดยังไม่เคยสมัคร ครูนุกแนะนำให้ไปดู EP 1 ก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็นการสมัครใช้งาน Likeworksheets นะคะ หลังจากที่คุณครูทุกท่านล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปที่ Make Interactive Worksheet นะคะ แล้วกด 1 ครั้ง จากนั้นไปที่ Get Start เช่นเดิมนะคะ เมื่อเราเข้ามาในนี้แล้ว เขาก็จะให้เราเลือกไฟล์นะคะ ซึ่งสามารถเลือกไฟล์ได้เป็น PDF JPG หรือ PNG เท่านั้นนะคะ เราก็จะกดคำว่าเลือกไฟล์เลยนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ กด Open หลังจากนั้นเมื่อเราได้ไฟล์เรียบร้อยแล้ว ให้เรากดอัปโหลดนะคะ หลังจากเราอัปโหลดเรียบร้อย ไฟล์ใบงานของเราก็จะเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์ Likeworksheets เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาสร้างกรอบให้นักเรียนเติมชื่อชั้นเลขที่เช่นเดิมนะคะ ตอนนี้เมาส์ของเราเป็นรูปเครื่องหมายสี่ทิศแบบนี้หรือว่าเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เราก็สร้างกรอบได้เลย ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ กรอบของเราหลังจากนั้นถ้าเราต้องการ Copy กรอบให้เรานำเมาส์ไปวางไว้ที่ตรงกลางของกรอบ ให้ขึ้นเป็นเครื่องหมายสี่ทิศแบบนี้นะคะ แล้วกด1ครั้ง กรอบของเราจะเป็นสีม่วง แล้วให้กด Ctrl C ได้เลยค่ะ แล้วเราก็กด Ctrl V เพื่อวาง ก็จะได้กรอบอีก1กรอบขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะนำไปวางต่อที่คำว่าชั้นนะคะ อันนี้ก็จะย่อลงให้เล็กลงนิดนึง เวลาเราเคลื่อนย้ายก็อย่าลืมเอาเมาส์มาวางไว้ตรงกลางของกรอบเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V อีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาไปวางไว้ที่เลขที่นะคะ ก็จะได้กรอบครบทั้ง 3 กรอบแล้วนะคะ ก็คือชื่อชั้นเลขที่นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาสร้างใบงานแบบลากและวางนะคะ วิธีการทำอย่างไร ไม่ยากเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราสร้างกรอบในคำตอบหรือว่าเป็นตัวที่เราจะลากเพื่อไปวางนะคะ ของคุณนุกก็จะเป็นกรอบสีชมพูทั้ง 5 กรอบนะคะ คุณนุกก็จะวาดกรอบโดยคุณนุกจะวาดกรอบให้ครอบตัวสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราลากกรอบไปจะได้ไม่เหลือสีชมพูอยู่ที่บริเวณที่เราลากไปนะคะ คุณนุกก็จะครอบให้คลุมเลยนะคะ หลังจากนั้นเราครอบเสร็จแล้ว ให้เราพิมพ์คำว่า drag drag หรือแปลว่าลากนะคะ แล้วตามด้วยโคลอนแล้วก็ลำดับนะคะ drag นะคะ แล้วตามด้วยโคลอน อันนี้คุณนุกให้ตัวนี้เป็นลำดับที่ 1 นะคะ ก็จะใส่เป็นเลข 1 แบบนี้ ถ้าคุณครูไม่เห็นเดี๋ยวคุณครูนุกจะซูมให้ดูนะคะ แบบนี้เลย ก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ Copy ตัวที่ 1 ไปวางตัวที่ 2 3 4 5 6 ตามที่เราต้องการเลย แต่เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นลำดับ 2 3 4 5 ตามลำดับนะคะ กด 1 ครั้งแล้วขึ้นสีม่วง หลังจากนั้น Ctrl C เช่นเดิม แล้วก็ Ctrl V ก็จะได้กรอบเพิ่มขึ้นมาอีก 1 อันนะคะ เราก็จะนำไปวางรูปถัดไปอันต่อไปนะคะ แล้วเปลี่ยนตัวนี้เป็น 2 ต่อไปนะคะ ตัวอันที่ 3 เราก็จะ Copy เหมือนเดิม เราก็จะเปลี่ยนเป็น 3 แล้วก็ Copy เหมือนเดิม แล้วก็วางเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นอันที่ 4 อันนี้ก็จะเป็น 4 นะคะ ต่อไปอันสุดท้ายอันที่ 5 แล้วเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น 5 นะคะ ตอนนี้คุณนุกก็ได้สร้างกรอบตัวที่เราจะลากครบทั้ง 5 อันแล้วนะคะ ถ้าคุณครูมีมากกว่า 5 เราก็สามารถทำเพิ่มได้เลยนะคะ ตัวนี้คือตัวที่เราจะลากไปวางนะคะ ต่อไปเราก็จะทำตรงที่เราจะวางนะคะ ซึ่งในการทำกรอบด้านล่าง เราจะต้อง Copy ตัวด้านบนมาใส่ด้านล่างนะคะ แล้วเปลี่ยนข้อความ แต่ถ้าเราสร้างกรอบใหม่ในด้านล่าง มันจะทำให้ไม่สามารถลากมาวางได้นะคะ ต้องเป็นกรอบที่มีขนาดเท่ากันนะคะ อันที่ 1 ข้อที่ 1 รูปหกเหลี่ยมนะคะ คุณนุกก็จะ Copy ตัวที่เป็นอันที่ 3 มานะคะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะคะ แล้วก็จะนำมาวางตรงนี้เลยนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนจากข้อความด้านหน้า เป็นข้อความคำว่า drop นะคะ ก็คือ drop นะคะ drop แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป Copy ตัวที่เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมมาวางนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะนำมาวางตัวข้อที่ 2 ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเปลี่ยนข้อความเป็นคำว่า drop นะคะ drop แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เป็นรูปสี่เหลี่ยม เราก็จะไป Copy ตัวที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมานะคะ Ctrl C แล้วก็ตามด้วย Ctrl V นะคะ แล้วเราก็จะลากลงมาด้านล่าง แล้วเราก็จะเปลี่ยนข้อความนะคะเป็น drop drop แบบนี้นะคะ ก็จะได้อันที่ 3 แล้ว ต่อไปอันที่ 4 เป็นรูปแปดเหลี่ยมนะคะ Ctrl C แล้วก็ตามด้วย Ctrl V แล้วเราก็จะเลื่อนลงมาในข้อที่ 4 นะคะ เปลี่ยนข้อความเป็นคำว่า drop drop แล้วตามด้วยโคลอน 5 เหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายข้อที่ 5 เป็นรูปห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมก็คือตัวนี้นะคะ Ctrl C Ctrl V แล้วเราก็จะเลื่อนลงมาในลำดับข้อที่ 5 ก็จะครบทั้ง 5 ข้อแล้วนะคะ แต่คุณครูอย่าลืมเปลี่ยนข้อความด้วยนะคะ drop ก็จะได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูรูปภาพตัวอย่างนะคะ โดยมาที่คำว่า Preview นะคะ แถบเมนูด้านบน กดเข้าไป 1 ครั้ง ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาลากดูนะ ข้อที่ 1 รูปหกเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมเราก็จะลากตัวนี้มาวางนะคะ คุณครูจะสังเกตเห็นว่าตัวสีชมพูของคุณนุกมาไม่หมดใช่ไหมคะ เกิดจากที่ตอนที่คุณนุกสร้างรูปกรอบสี่เหลี่ยม คุณนุกไม่ได้ครอบให้หมด ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ รูปเจ็ดเหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยมก็จะนำมาวางตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 รูปสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวครูนุกขอย่อลงมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะสามารถลากได้ง่ายขึ้น รูปสี่เหลี่ยมเราก็จะลากมาในข้อ 3 ข้อที่ 4 รูปแปดเหลี่ยมเราก็จะลากมาใส่เลย ข้อสุดท้ายรูปห้าเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ผลที่เกิดจากตรงที่เป็นสีชมพูเหลือเศษตรงข้างบนก็คือมันเกิดจากครูนุกวาดกรอบไม่ครอบรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เส้นสีดำมันหายไปเกิดจากที่ครูนุกวาดกรอบทับเส้นสีดำนะคะ หลังจากนั้นให้เรากดคำว่า finish นะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ทุกอันหมายความว่าถูกทุกข้อนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ขึ้นสีเขียวหมดเลย ก็จะเป็น 10 เต็ม 10 แบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการใช้ตัวนี้เลย ใบงานนี้เลยเราก็สามารถกดเซฟได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณครูท่านใดต้องการกลับไปแก้ไขก็สามารถไปที่คำว่า edit ได้นะคะ แต่เดี๋ยวครูนุกจะกดเซฟไปเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆ กดเซฟหลังจากนั้นก็กดฝั่งด้านขวามือนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อใบงาน ใบงาน เรื่อง รูปหลายเหลี่ยม แล้วก็กดเซฟนะคะ หลังจากนั้นเราก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปให้นักเรียนทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูนุกจะมาทดลองทำดูนะคะ ตอนนี้ครูนุกก็เข้ามาในใบงานรูปหลายเหลี่ยมแล้วนะคะ พิมพ์ชื่อเลย ครูนุกก็จะพิมพ์ครูนุก อันนี้ครูนุกเป็นคนทำชั้นป 3/1 เลขที่ 1 เดี๋ยวลดขนาดลงมาจะได้ลากง่ายขึ้นนะคะ รูปสี่เหลี่ยม ลากมาใส่ตรงนี้ รูปห้าเหลี่ยม ลากมาใส่ตรงนี้ รูปหกเหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยม ครบทุกข้อนะคะ กดคำว่า finish หลังจากเรากดคำว่า finish เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นข้อความมา เดี๋ยวครูนุกขอขยายขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ให้เรากดส่งตรงนี้เลย ตรงที่เป็นซองจดหมายนะคะ แล้วนักเรียนก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงไป อันนี้ครูนุกเป็นคนทำ ครูนุกก็จะพิมพ์เป็นชื่อครูนุกนะคะ อันนี้ป 3/1 วิชาคณิตศาสตร์ หลังจากนั้นให้นักเรียนส่งไปที่ไหน ส่งไปที่เมลคุณครูเลยก็ได้ หรือจะเป็นคีย์โค้ดก็ได้นะคะ กดส่งได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปวิธีการที่คุณครูจะดูว่านักเรียนส่งมาแล้วหรือยังหรือว่าใครส่งมาบ้างนะคะ ให้คุณครูมาที่ตรงที่เราล็อกอินนะคะ เป็นชื่อเราตรงนี้จะมีลูกศรลงใช่ไหมคะ เลื่อนลงมาหลังจากนั้นไปที่คำว่า notification นะคะ กดตรงนี้เลย 1 ครั้ง หมายถึงการแจ้งเตือนนะคะ อันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนล่าสุดที่ครูนุกได้ทำทดลองทำเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะแจ้งว่าใครเป็นคนทำปไหนทับไหน ทำใบงานเรื่องอะไร วันที่เท่าไหร่ เวลาอะไรนะคะ หรือก่อนที่เราจะเข้ามา ถ้ามันมีการแจ้งเตือนต่างๆ ก็จะมีระฆังเหลืองๆแบบนี้บอกคุณครูด้วยนะคะ ตรงระฆังเหลืองๆตรงที่เราล็อกอินเข้ามานะคะ หมายถึงมีการแจ้งเตือนว่านักเรียนได้ส่งใบงานมานะคะ แบบนี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ครูนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ครูนุกสอนเลขด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ